Zo rond ik denk zeven tot twaalf.
ปลาร้าสมุนไพร รส
Dat was niet hoe laat
นะคะพี่น้องสูตรปลาเค็มของป้าส้มนะคะพี่น้องเด้อสูตรนี้ทำเองนะคะแม่สอนมาอร่อยต้มยำจำแกงกับพี่น้องสนใจทักทาย
En uh, ja,
ปลาร้าสมุนไพรนะคะ
ik weet het gewoon niet. Wat wil je zeggen?
สูตรปลาเค็มของป้าส้มอร่อยทำเองสะอาดสะอาดดีค่ะพี่น้องนะคะสูตรปลาเค็มน้ำปูนะคะพี่น้องสูตรนะคะแม่ให้มาสมุนไพรค่ะพี่น้องอร่อยนะคะอันนี้ชุดใหม่นะคะพี่น้องสามารถนะประกอบอาหารต้มยำแกงยำสารพัดค่ะพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะนี่ค่ะก็คือปลาร้าของป้าส้มนะคะพี่น้องขายดิบขายดีอร่อยค่ะนะคะไม่มีสารเจือปนนะคะอ่ะมาบอกถึงน้องยกคันกาค่ะพี่น้องนะคะว่าเป็นกระแสดังนะคะพี่น้องในโซเชียลกูอยากจะถามเลยเด้อค่ะเพราะว่าเออแต่ละโรงเรียนหรือว่าโซเชียลนะคะแต่ละคนก็ร่ามาว่าน้องนี่แต่งตัวบ่เหมาะสมมันบ่เหมาะสมจังใดค่ะพี่น้องมึงแหกตาเบิ่งได้ต่างประเทศนะบ่ว่าทั้งใดก็กันนะคะแต่งตัวธรรมดาก็ได้ค่ะพี่น้องมึงสิแต่งตัวแบบใดมึงสิแต่งตัวในยูนิฟอร์มคนมันสิซัวมันก็ซัวค่ะพี่น้องกูสิบอกให้มันเรียนปึกมันก็ปึกนะคะพ่อแม่ส่งไปเรียนมันก็ไปหาสี่เลาะมันก็ทิ้งลูกไว้นะคะพอท้องแล้วมันก็ไปทิ้งไว้แม่อยู่ขังขังวัดขังว่าขังขยะมึงเห็นบ่นั่นคือสังคมไทยทุกมือนี่นะคะแล้วที่น้องเขาเนี่ยใส่เสื้อไพรเวทซื้อไปยังไปเนี่ยมามันบ่ได้ผิดแต่ค่ะพี่น้องเขาก็บอกแล้วว่าสังคมน่ะเออนะกฎหมายมันเปลี่ยนใหม่แม่นบ่เปลี่ยนใหม่ก็มันเปลี่ยนให้มันแต่แม่นเนี่ยแหละเขาถึงเลือกกันแต่พิธาสิมาเป็นนายกเพราะเขาต้องการพัฒนาเพราะจะได้ประหยัดนะคะประชาชนจะได้บ่ต้องซื้อเสื้อผ้านะคะชุดยูนิฟอร์มโรงเรียนรองเท้าเสื้อผ้าเอียงสารพัดชุดเรียนนาลีแพงกะแพงนะคะกูสิบอกมึงให้ว่าในแบบนี้แหละค่ะพี่น้องมึงต้องคิดเลยว่ามึงก็ต้องคิดสิว่าอ้าวตอนนี้บ่เป็นหยังค่ะไพรเวทไปเลยนะคะเพื่อประชาชนเป็นอิสระนะคะใครอยากใส่ก็ใส่กันอนุบาลอีหยังก็สั่นนะมึงก็ว่าจะตัวเออนะเอาอันยูนิฟอร์มเด้อกันลูกอนุบาลอันนู้นนี่พ่อแม่เขาจะได้เบิ่งไว้แต่ซุ่มแต่ละเรื่องแต่สิบห้ามสามขึ้นไปเนี่ยสมควรสิสิไพรเวทไปแล้วค่ะพี่น้องนะคะเพราะเสื้อผ้านะคะมันแพงหลายนะคะคนถูกก็ทุกคนยากก็ยากนะคะกูสิบอกมึงฟังปัญหาสูที่มาสมองหมาน่ะปัญญาคุยนะกูสิเยอะก็จะจักอ่ายังก็จะจุ่มปักอยู่แต่ไอ้ตรงนั้นล่ะค่ะมึงคิดดูเด้อว่าถ้าเฮานี่นะคะดูนะว่าต่างประเทศเขาเฮ็ดจังใดนะคะมันพัฒนาขึ้นได้นะคะซุ่มต่างประเทศนักเรียนนักศึกษามึงเห็นบ่ลูกเต้ากูนี่ไปโรงเรียนนะคะพี่น้องมึงจะใส่เสื้อแบบใดก็ได้แบบว่าไพ่กระเป๋าเป้แบบนี้ไปนะไปโรงเรียนมันขึ้นอยู่กับสมองค่ะสมองในการเรียนศึกษาคนมันฉลาดนะนะคะคนมันโง่มึงจะไปดึงสมองให้มันโง่จังซั่นก็บ่ได้นะคะคือเด็กอะมันจะต้องมามันอายค่ะพี่น้องว่าโอ้กูบ่อยากได้เลยยูนิฟอร์มใหญ่ปานนี้ต้องมาใส่กระโปรงสั้นอันนั้นนี่มันสิใส่กางเกงขายาวใส่กางเกงยีนใส่กางเกงหยังไปโรงเรียนแฮ่งดูเรียบร้อยกว่าอีกนะคะพี่น้องกูสิบอกให้แต่ว่าอย่าให้มันใส่ชุดว่ายน้ำไปโรงเรียนกับพ่อแล้วนะคะมันก็ต้องจำกัดตัวนะคะใส่กางเกงขายาวอะไรก็ได้นะคะเสื้อผ้าไพรเวทหรืออะไรเนี่ยนะคะมึงก็ต้องวอตัวออกกฎหมายออกมานี่แหละพิธาเขาก็อยากจะพลิกนะแผ่นดินนะคะพลิกนะกฎหมายใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันประหยัดซอยประชาชนพอประชาชนบ่มีนะคะเงินสิกินสิอ่า นะคะอันใส่แล้วทุกมือนี่นะคะหาเขาจุจอกหมวกกับบ่มีมึงเบิ่งเด้อเนี่ยเขาก็ถึงบอกว่านะประหยัดนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะพี่น้องก็ลดภาษีให้พี่น้องนะคะอาหารการกินก็ลดลงนะคะอย่าให้มันแพงป่านนี้นะคะพี่น้องต่างประเทศมันก็แพงมันหากินมือเศร้ามือมันบ่ได้รวยอย่างสวยอันนะสวยรู้อย่างสูคิดเด้อค่ะพี่น้องอันมาดำนะคะมั่งนอกเนี่ยนะคะเฮ็ดงานล้างสวมรังอันนะทราบนี่นะคะพี่น้องเอ้ยทำงานตากแดดตากฝนมึงสิได้จักชั่วโมงจะได้จักบาทนะกูสิบอกให้นะคะค่าครองชีพมันแพงนะคะมึงเฮ็ดหยังก็ให้มันรู้จักนึกถึงประชาชนคนจนเด้อกูสิบอกให้อย่าไปว่าน้อง โอ้ยพอไปพี่น้องค่ะหอดหลายหลายประทับใจยังประคับพี่น้องประทับใจคุณสามีค่ะคอยเปิดแอร์ให้ตลอดเมียบ่ได้เปิดแอร์เลยค่ะคนขี้เหนียวแต่เหนียวเหนียวแต่ข้างนอกแต่ข้างในบ่เหนียวค่ะพี่น้อง
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย